สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube แต่หมอลำใจเกินร้อยนะครับผม อ่า สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ การเดินทางนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ กำลังสตาร์ทรถนะครับผม กำลังสตาร์ทรถนะครับ เตรียมพร้อมที่จะไปออกงาน ออกงานครับ ออกงานอยู่ มื้อนี้อยู่ขอนแก่นนะครับผม มื้อนี้อยู่ขอนแก่นนะครับผม อยู่ที่สีชมพูนะครับ อันนี้คือรถคอนวอยนะครับผม รถการทำงานนะครับผม ตอนนี้รถกำลัง อ่า สตาร์ทเครื่องนะครับผม ฮะ
สิขี่รถไปพู้นไปถ่ายอยู่พู้น
เออ คือน้ำไม่อยู่ ครับ กำลัง นี่นะครับ รถแต่ละคันนะครับพี่น้อง อันนี้รถไฟนะครับ อันนี้คือรถไฟ อ่า อันนี้รถนั่งร้านนะครับ รถไฟกับรถจออยู่ด้วยกันนะครับผม รถไฟกับจออยู่อันเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศตอนนี้กำลังสตาร์ทรถนะครับผม รถหมอลำ รถผู้หญิง รถผู้ชาย อันนี้รถรวมนะครับ คันสุดท้ายรถรวมนะครับผม อันนี้รถ อ่า นั่งร้าน รถคานนะครับผม รถคานไฟ เวทีนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้รถตะเปานะครับ รถผู้ชายนะครับผม อันนี้รถเครื่องปั่นนะครับผม รถเครื่องปั่นนะครับ นี่นะครับ
โอ้ หนึ่งแปดแปดแปดนี่ของผู้ใดวะ
อิหยัง นั่นดิ รถพ่อใหญ่สมชาย นี่นะครับ อันนี้คือคนขับรถนะครับผม คนขับรถนะครับ สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่รถเดินทางแล้วนะครับผม เราก็สิมา เอ่อ ยายสวยกับแม่แตนนั่งกินข้าวนะครับผม เพื่อส่งลูกๆไปงานนะครับ อืมนะครับ กินข้าวพี่น้อง แม่แตนกินข้าวกับหยัง แกงเห็ดกับปลา ส้มปลา <laughs> ส้มปลานะครับผม เจ็บบ่นั่น เจ็บบ่
เจ็บน้ำนี่นะ
โอ้ มันบวมตั่วเนาะ
บ่มาเจ้าบ่มานำ
อืม ไคแหน่แล้วเนาะ ไคแหน่แล้ว <laughs> เออ
เป็นวัดว่าไปลงข้างบ่หลาย ลงข้างหลาย
ครับ นี่แหละครับผม พี่น้องไปก่อนนะครับ